on ไปได้รวมถึงทุกอย่างมันสามารถ move ไปได้เนี่ย number one เลยคือเราต้องยกเครดิตให้ปาย ปายไม่เคยมาแสดงความรู้สึกแบบอีอะ ถ้าปายแสดงออกสักนิดนึงนะ FC เขวเลยนะ
อ่ะใช่
FC ใจออกเลยนะ FC ไปเลยนะ แต่คนที่
วันที่ปายขึ้น Facebook ว่า จะว่าอะไรให้ว่าปายอย่าว่าครอบครัวปายวันนั้นเป็นวันที่เจ็บ
จริง
เจ็บมากเจ็บในใจเจ็บแบบว่า มันเจ็บ เจ็บเจ็บกว่าการโดนทำร้ายคือเห็นคนที่เรารักถูกทำร้ายอ่ะ เจ็บแบบโหย
จริง ใจเราสั่นเลยนะใจเราสั่นเราแบบป๊าดแบบ
เราเห็นแล้วนะแม่มีคนส่งมา FC ส่งมาให้ดูแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นเห็นแล้วแต่เราคิดในใจว่าภาวนาว่าขอร้องว่าอย่าให้ปายหรือเห็น แต่พอปายขึ้น Facebook แค่นั้นแหละในหัวเนี่ยคือร้อนเลย บอกตรงๆว่าร้อนเลย อยากจะเอาแบบ
คือตอนนั้นคิดอยู่เลยว่าทำยังไงวะทำยังไงก็ได้คือ อย่าไปถล่มคนของเราอย่าไปถล่มแค่นั้นแหละใจแต่ใจเนี่ยคือแบบ เพราะว่าปายคือแก้วอะคือแก้วที่บางมากสำหรับพวกเราอะคือเราไม่อยากให้ใครไปแตะไม่อยากให้ใครไปจับเลยอะ วันนั้นนะแบบ
เดือดมาก
จะร้องก็ไม่ได้
มีคนเรื่องบ้านนุกบ้านก็น่าค่ะตานเจอ
ลูกอยู่
พ่อสมจิตครั้งแรกก็คือวันที่20งานคอนเสิร์ตบ้านสิงห์ที่ผ่านมานี่แหละคือเข้า ทางบ้านเต้าเข้าไปแสดงความ ยินดีกับพี่สิงห์ในงานด้วยแล้วก็ไปให้กำลังใจน้องๆให้กำลังใจพี่สิงห์เกี่ยวกับดราม่าที่เกิดขึ้นอะไรเงี้ยเราก็เข้าไปแล้วไปเจอพ่อกับแม่กับน้องจูเนียร์ คือ พ่อลุกให้บ้านเต้านั่ง ทางที่บ้านเต้าพ่อนั่งกับแม่คือต่างคนต่างเกรงใจกันในระดับที่แบบ
อืม
เกรงใจกันมากจนตาลอะไปยกเก้าอี้มาคือพ่อก็แบบคุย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 ตอนนั้นอะพ่อยังไม่เจอนุกเลยนะพ่อเพิ่งมาถึง
อืม
นุกอยู่อีก นุกยังไม่รู้ด้วยว่าพ่อกับแม่มา แล้วเขามาเจอข้างนอกแล้วก็คือน้องอะก็คุยกับบ้านเต้าคุยเรื่องกอดให้กำลังใจกันอยู่แล้วตาลก็ไปสวัสดีพ่อกับแม่พ่อกับแม่ แม่ต้นกับพ่อสมจิตเป็นอะไรที่เดิมเหมือนแม่เบน หนึ่งอย่างที่พ่อพูดตลอดขอโทษนะครับพ่อขอโทษนะพ่อขอโทษนะครับคุณตาลพ่อขอโทษนะแม่ขอโทษนะ ตาลก็บอกว่าขอโทษอะไรไม่มีอะไรต้องขอโทษเลยค่ะคุณพ่อคุณแม่ คุณพ่อคุณแม่สอนลูกมาดีมากๆแล้วน้องเป็นเด็กน่ารักร่วมงานน้องเก่งน้องขยันทำงานเรื่องงานน้องดีมากๆนั่นคือเรื่องส่วนตัวน้องไม่มีอะไรเลยค่ะไม่เคยมีใครไม่มีใครไม่เคยทำผิด ถ้าถามตรงๆพูดกันง่ายๆกว่าตาลจะมานั่งอยู่ข้างพ่อข้างแม่ที่คุยกันวันนี้ตาลผ่านเรื่องราวผิดพลาดเนี่ยมานับครั้งไม่ถ้วนแต่ตาลดันเป็นบุคคลธรรมดาเรื่องของที่ตาลผิดอ่ะมาร้ายแรงกว่าน้องอีกมากมายเลยนะแต่ตาลเป็นบุคคลที่ไม่มีใครสนใจไงมันเลยไม่มีปัญหาตอนนี้น้องเป็นคนสาธารณะ
อืม
มันเป็นที่สนใจมันอาจจะต้องมีอะไรที่รู้สึกว่ามันดูร้ายแรงแต่ถ้าถามความผิดตามมาร้ายแรงไหมมันไม่ได้ร้ายแรงเลยนะ เพราะว่า สำหรับน้องก็คือเด็กผู้ชายวัยรุ่นคนหนึ่งตาลก็เป็นเด็กวัยรุ่นที่ห่างกับน้องไม่มาก สำหรับตาลมันไม่ใช่เรื่องใหญ่
อยากให้รู้จักเพื่อนเราสักคนสองคนจังเลยธนดลนี่คือแบบ
ใช่แม่
จิ๊บจิ๊บ
หนูเรียนวิศวะหนูอยู่แต่กับเพื่อนผู้ชาย เพื่อนหนูเนี่ยพูดกับหนูว่า เรื่องแค่นี้ใช้คำหยาบๆแค่เรื่องของหมาด้วยซ้ำเพื่อนใช้คำแบบนี้เลย หนูเลยบอกว่ามึงต้องเข้าใจว่าน้องเขาเป็นคนสาธารณะกูเลยบอกว่า
ใช่
เพื่อนก็บอกว่ามึงเนี่ยเชื่อไหมน้องจะยิ่งปัง น้องจะยิ่งดัง ก็บอกว่า เออกูก็หวังให้มันเป็นแบบนั้นแหละแล้วหนูก็แบบหนูก็จะมีรู้จักคนวงในวงการหน่อยๆเพื่อนหนูเป็นนักดนตรีของศิลปินดังๆเยอะอยู่เพื่อนที่เรียนม.ปลายมาด้วยกันอะไรเงี้ย ก็จะแบบ ก็จะ ถามว่าเอ้ยเขาพูดถึงเรื่องข่าวบ้างไหมวะเราก็พยายามแบบอยากรู้ว่าข่าวมันดังถึงขนาดไปถึงศิลปินใหญ่ๆบ้างไหมอะไรเงี้ย ถึงแต่เขาบอกว่าดีแล้วปลดล็อกเอางี้สบายเลยทำงานดังเปรี้ยงป้างแน่
อืม
ไม่ดูคนคิดแบบนี้เลยนะทุกคนเอาจริง
อืม โอเคเราไม่ต้องไปพูด
เอาจริงเขาก็ เด็กผู้ชายวัยรุ่นที่หน้าตาดีอะ
เราไม่ไปพูด ใช่
แบบแรกที่เรามาติดธนดล
ดูแม่นมนี่แม่นมอย่างเลวหนูมีแฟน3คนเสียตัวนับไม่ถ้วนมาสั่นอุ้ย
แม่
แม่นมอย่างเลว
อยากเห็นหน้าแม่นมสิ
โอ้ย แม่นมเลวมาก โอ้ย
ไม่หนูชอบอันหนึ่งที่พี่สิงห์เคยแชร์ไว้อยู่ที่บอกว่ากว่าเราจะมาถึงอันนี้เรายังไม่พูดเลยเราผัวมา8 คนยังไม่มีใครว่าอะไรเราเลย โอ้ย
อืมโอเค
เขาบอกว่าเราเมาส์มอยไม่หลับไม่นอนคนดูก็ไม่ไปไหนนะแม่
พี่ว่า อืม ป้าตี 1แล้วพี่ยังไม่อาบน้ำเลย โอ้ยน้องบอยบอกว่าถ้าโดนผิดที่เกิดมาหล่อ
หนูว่ายัง
หำหวาน เป็นธรรมดาของวัยรุ่นใช่เราไม่ซีเรียสเลย
ไม่ลองมองเอานะเอาจริงๆเลยคนตามนุกแรกๆอ่ะ
ไม่รู้ว่า
FC ช่วงแรกๆถามตัวเองก่อนนะว่าตามนุกเพราะอะไรอย่างตาลเนี่ยตอบได้เลยหล่อ
จริง
แว็บแรกเห็นคือเฮียเด็กคนนี้แม่งหล่อว่ะน่าสนใจเว้ยอารมณ์แบบ ผัวทิพย์เหมือนโป๊ปธนวัฒน์เหมือนณเดชน์คุกิมิยะในหัวเราคือผัวไม่เข้าใจว่าผัวทิพย์ไหมในหัวเราก็จะมองว่า คือประหนึ่งว่าเรามองดาราน่ะแม่
อืม จริง
หล่อ
หล่อ
ติดนุกเพราะหล่อพอฟังเสียงเฮีย
จริง
เสียงเขาหนีจังวะ แล้วเดี๋ยวทำไมเขาอยู่กับไอ้ทอมคนนี้ทำไมเขาดูน่ารักจังวะมันเป็นสเต็ปแม่
ใช่ มีความสุข ขอบคุณน้องตาลมากตี 1แล้วตี 1แล้ว เราต้องไปนอนนะแล้วเราต้องดูแลตัวเองนะพรุ่งนี้ก็หยุดมาฆบูชาด้วยก็คือ ต้อง พาลูกไปทำบุญนะคะพาลูกไปทำบุญ เธอดูตาฉันสิ โอ้ยมีความสุขจังเลยอ่ะ
แม่ ต้องกินวิตามินเยอะๆนะคะแม่ต้องบำรุงนะคะ
เอออยากให้มาร์คใต้ตาเข้าน้องจังขายดีนะ ขายดีนะเชื่อดิ พรุ่งนี้อย่าลืมสิงสตอรี่นะคะทุกคน
ใช่มา ใช่ค่ะพรุ่งนี้สิพระเจ้าคนเกาหลีดูตามเยอะมากเลยนะคนที่อยู่เกาหลีนะแม่
ใช่ไหม
มาใต้ตาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวหาแบรนด์ก่อนจะเอา
อืม
ไปอ่อย ไปอ่อยให้นุกปายเป็นพรีเซนเตอร์ FC ต้องซื้อค่ะทุกคนเพราะว่าใต้ตา FC เนี่ย
ใช่ จริง
ไป พรุ่งนี้สิ
จริงๆ
story ตอนเช้าตกเย็นมีคอนเสิร์ตบ้านสิงห์อีกเอาให้ตายกันไปข้างค่ะทุกคน
ไม่ตกเย็นเหรอไม่ใช่พรุ่งนี้ไม่มีคอน
เออ26
พรุ่งนี้พักฉันจะไม่ไลฟ์ฉันจะพักผ่อน โอเคนะ
แม่พูดอย่างนี้ทีไรหนูออนหนูเข้า TikTok เสร็จแล้วเห็นแม่ทุกที
โอ้ยโอเคโอเคน้องตาลขอบคุณมากขอบคุณสำหรับความน่ารักความฟินที่เอามาเล่าให้เราฟังนะขอบคุณมากมันทำให้พวกเรามีความสุขมากๆอ่ะทุกคนพนมมือสาธุซิอีโมจิสาธุหน่อยเร็วเพื่อนอุตส่าห์เสียสละเวลามาบอกให้เจ้าของฟังนี่เร็ว อีโมจิสาธุมาสิ
โอ้ย
อีโมจิสาธุเอามาแล้วมาแล้วอีโมจิสาธุมาแล้ว
มาจริงมาจริง
อีโมจิสาธุมา โอเคน่ารักมากมาแล้วมาแล้วเนอะขอบคุณมากค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะ
ฝั่ง
ขอบคุณกัน
สวัสดี อ่าทีมงานฝั่งนู้นด้วยนะฝั่งน้องตาลด้วยค่ะโอเคทุกคนขอบคุณมากที่อยู่ด้วยกันสนุกมาก
สวัสดีสอง ขอบคุณนะคะ
น้องตาลเดี๋ยว